มื้อนี้อากาศดีดี สงกรานต์ปีนี้แดดบ่แรงคือเก่าเลย ดีคัก หวังว่าปีนี้ลูกสิได้กลับมา บ่ได้มาพร้อมหน้ากันยามสงกรานต์หลายปีแล้ว อืม แม่ยังเก็บไว้อยู่เดะ ถุงแดง ที่หนูมักเอาไปใส่ขนมยามเขาแจกวันเด็ก หอบมาเป็นกือเลย เสื้อสีสดสดที่ลูกมักใส่ เดี๋ยวแม่สิเตรียมไว้ให้ สงกรานต์นี้ อืม บ่ทันได้ทักมาอยู่ เฮ็ดหยังอยู่น้อ เก็บของอยู่บ่หนิ หรือว่าสิมาตอนสายสายคือเก่าบ่น้อ เอาจั่งซี้ดีกว่า เดี๋ยวแม่สิไปซื้อส้มตำบ่เผ็ด น้ำแดง แล้วก็ไก่ทอดบ้านป้าติ๋มมาไว้ให้หนูดีกว่า
กดได้ไหมอ่ะ
อ่า ขนมคือเป็นตาแซ่บแท้
อุ้ยอันไหนค่ะบ้างไหมค่ะ
อยากได้ทับทิมกรอบจ้ะ
อ๋อได้ค่ะ ทับทิมกรอบนะคะ
เท่าใดจ้ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
ไก่ทอดชิ้นละยี่สิบบาทจ้า
จ้า ทอดไก่ก็ต้องทอดไก่ร้านป้าแต๋ว อยู่กรุงเทพมี เค เอฟ ซี ก็บ่แซ่บส่ำอยู่นี่ว่าซั้นลูกสาวก็ดาย
ชิ้นละยี่สิบบาทเอาจักชิ้นจ้า
อ่า เดี๋ยวเลือกก่อน ดูก่อน ยอดอ่อนอ่อนเอาไปลวกกินกับตำบักหุ่ง แต่แซ่บ อืม เส้นบักหุ่งก็ต้องน้อยน้อยบางบาง มันจั่งเข้าน้ำเข้าเนื้อเพิ่นว่า โอ้ ข้าวเหนียวก็ต้องนึ่งร้อนร้อน ข้าวอ่อนอ่อน กินกับตำบักหุ่งอย่างแซ่บเลยเดะนี่ อืม อ่า ได้แล้ว ตำบักหุ่ง ก็ต้องบ่เผ็ด ใส่สองเม็ดก็พอ อือฮึ คือนานมาแท้น้อ ติดหยังอยู่นี่บ่ายโมงแล้ว ยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ ฮัลโหล ว่าจั่งใดลูก คือนานมาแท้แม่ท่าอยู่จนเนี่ย ตื่นเต้นนี่อยากเจอหน้าลูกเนี่ย หะ มาบ่ได้อีกละติ บ่เป็นหยังดอก บ่ต้องห่วงแม่ ลูกก็ไปกับหมู่ก็ได้ วัยรุ่นก็อาจอยากจะเล่นนำหมู่เนาะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวปีหน้าจั่งมาก็ได้ แม่ก็สิท่าหนูคือเก่านั่นล่ะ จ้า ปีหน้าก็จั่งมาก็ได้ แม่ก็ยังสิท่าหนูอยู่นี่ อยู่หม้องเก่า กับข้าวอิหยังที่หนูอยากกินที่หนูมัก แม่จำได้บ่เคยลืม มาปีหน้าแม่ก็สิเฮ็ดให้หนูกินคือเก่า หนูก็ยังสิอยู่ในใจแม่เสมอ